สวัสดีเมษาหน้าร้อนสุดๆหลานๆทุกๆคน มัน ถอดแมสดีกว่า คุยไม่สะดวกนะ วันนี้ ก๋งก็ มาสถิต อยู่ที่โลตัสใกล้บ้านเช่นเคย <laughs> ด้วยวัยสวอย่างก๋งนี่ก็ต้องระวัง เรื่อง heat stroke พูดถูกหรือเปล่า heat stroke <laughs> ระวังฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ซีเซียม 137 ฮะ ก็คือต้องระวังสุขภาพอย่างมาก เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นภาระกับลูกหลาน แล้วก็สวัสดิภาพของตัวเราเองด้วยนะ หลานๆคนไหนที่มีญาติผู้ใหญ่วัยสวอย่างก๋ง ก็ให้พยายาม เอาใจใส่ท่านมากๆโดยเฉพาะ พาท่านไปตรวจสุขภาพ ไปอยู่ใกล้หมอแต่เนิ่นๆอย่างก๋งเนี่ย แต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยไปตรวจสุขภาพนะ คิดแต่ว่าตัวเองสุขภาพดี ไม่มีปัญหาหัวใจความดันเบาหวานนะ แต่พอป่วยขึ้นมา ลูกก็พามาหาหมอที่กทม. ปรากฏว่าหมอเช็คแล้ว มีรายการตรวจสุขภาพยาวเป็นหางว่าวเลย <laughs> มันเป็นภาวะความเสื่อม ในเบื้องต้น ทางสุขภาพร่างกาย ถ้าเราบำรุงรักษาซ่อมแซมแต่เนิ่นๆ ชีวิตเราก็จะยืดยาวออกไป ด้วยสุขภาพที่ดี ไม่เป็นภาระให้ลูกหลานต้องห่วงใย นะ ก็จะเป็นปูชนียบุคคล ที่ยังมีชีวิต ให้ลูกหลานจับต้องพูดคุยด้วยได้ ไม่ใช่ปูชนี ที่อยู่ในกรอบรูป <laughs> ในเมื่อ เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็จะไม่หายใจทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ในอดีตก๋งเคยเป็นนักเทศน์บรรยายธรรมะ บนเวทีนะ ก๋งเคยอยู่บนเวที นักเทศน์มาเป็นพันเวทีนะ มีผู้เข้าฟังก๋งเทศน์เป็นร้อยเป็นพัน นะ ก๋งเดินทางไปเทศน์ทุกหัวละแหง 19 จังหวัด ภาคอีสาน แล้วก็ภาคเหนือ แล้วก็กรุงเทพและปริมณฑลด้วย นะ ก็เรียกได้ว่าก๋งเคยทำประโยชน์ให้สังคมมาพอสมควร โคตรขี้คุยเลย <laughs> แต่ก๋งก็ไม่ไปยึดติดกับอดีตเหล่านี้นะ ก๋งย่องออกมา เป็นคริสเตียนอย่างเงียบๆ ก๋งทิ้งชื่อเสียงในอดีตหมดเกลี้ยง หันมาพึ่งพิงพระเจ้าแต่ผู้เดียว และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ทำงานให้พระเจ้า ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ในโซเชียลมีเดีย เอาความรู้ประสบการณ์ในชีวิตมาเล่าให้หลานๆฟัง ควบคู่ไปกับการเปิดเผย พระนามของพระเจ้า ให้คนไทยรู้จัก และประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นของขวัญล้ำค่า ให้ชาวไทยได้รับรู้ และสำหรับคลิปนี้ ผมจะพูดเรื่อง โลกเราคือโลกสามมิติ คำว่าโลกสามมิติ คือ โลกที่มีความกว้างความยาวความหนา เป็นโลกที่สัมผัสจับต้องได้ นะ โลกมิติที่สาม คือโลกของกายหยาบ นะ เป็นโลกที่มีการเกิดขึ้น มีการพัฒนา และก็เสื่อมสลาย เป็นวัฏจักรหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะ โลกสามมิติเป็นแดนศิวิไล <laughs> เต็มไปด้วย รูป เต็มไปด้วยรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่ชนชาวมิติที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10อยากมาสัมผัส แตะต้อง ชนชาวมิติที่4คือใคร ก็คือผู้ที่มีกายละเอียด มองไม่เห็น มีความละเอียดหลายระดับ ชนชาวมิติที่สี่นี้ จะอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์ อยู่ในโลก และในย่านฟ้าอากาศนะ ที่อยู่ในระดับต่ำ ก็จะรอรับส่วนบุญ ที่มนุษย์อุทิศส่วนกุศลไปให้ ที่อยู่ในระดับสูงขึ้นไป ก็จะเสพกลิ่นธูปควัน ที่มนุษย์ จุดบูชาเคารพกราบไหว้ระลึกถึง นี่ คือพวกอยู่ในมิติที่สี่นะ ถามว่าเป็นใคร ไปพิจารณาดูว่าเรากราบไหว้ใครบ้าง นะเราจุดธูปไหว้ใครนั่นแหละนะ เข้าใจตามนี้นะหลานๆ <laughs> ทีนี้ก็มาถึงชาวมิติที่5 6 7 8 9 10ไม่ต้องไปว่าไกลเอาแค่มิติที่5ก็พอ ชาวมิติที่5เหล่านี้คือใคร ก็คือชาวสวรรค์นั่นเอง ก็คือเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้านั่นเอง นะ ซึ่ง ก็มีความละเอียดสูงขึ้น ไปตามระดับนะสูงขึ้นไปเรื่อยๆระดับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งถึงบัลลังก์ของพระเจ้าสูงสุดนะ ชนชาวสวรรค์จะเป็นผู้ที่ ให้อย่างเดียว คือใครขออะไรก็ให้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 อย่างเดียวให้ตลอด นะ พวกนี้เขาจะอิ่มทิพย์นะ ดินแดนสวรรค์จะลื่นเริง ลื่นลมบันเทิง <laughs> เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งไพบูลย์ ความชื่นชมยินดี ชนชาวสวรรค์ไม่มีอิจฉาริษยา ไม่มีอาฆาตมาตร้าย ไม่มีการถือโทษโกรธกัน ดีไหมหลานๆ <laughs> อยากขยับฐานะไปอยู่ในโลกมิติที่5บ้างไหม แต่ก็อย่างว่าฮะ ร่างกายของเราก็เป็นกายหยาบที่อยู่ในมิติที่3ไม่มีทางขึ้นไปในมิติที่5ได้ แต่ วิญญาณของเรา เคยเป็นชาวสวรรค์มาก่อน วิญญาณของเราขออนุญาตจากพระเจ้าลงมาสร้างบารมีบนโลกมิติที่3นี้ และตามแผนการของพระเจ้า จึงส่งพระเยซูลงมาเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างวิญญาณของเรากับโลกมิติที่5ดังนั้น โดยการไถ่บาปของพระเยซูบนไม้กางเขน จิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนจึงรอดจากความบาปทั้งปวง ซึ่งถ้าเขาเชื่อข่าวประเสริฐที่ได้ยิน คือเคารพนบนอบพระเจ้าสูงสุด ยอมรับการไถ่บาปจากพระเยซูคริสต์ และเรายังจะได้รับพระพรอีกมากมายในโลกมิติที่ 5 ถ้าเรายกระดับจิตจูนคลื่นจิตอยู่ในระดับเดียวกับโลกมิติที่ 5 ชีวิตในโลกมิติที่ 3 ของเราจะสมบูรณ์พูนสุขมั่งคั่งไพบูลย์ แต่การยกระดับจิตขึ้นสู่ระดับ มิติที่ 5 ต้องอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเรา ช่วยเหลือ พระองค์จะสอนให้เรารักและให้อภัยคนอื่น สอนให้เราชื่นชมยินดีอยู่เสมอ แน่นอนมันต้องอาศัยเวลาฝึกฝน เราต้อง สร้างความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยการภาวนาอธิษฐานจนถึงสนทนากับพระเจ้าเป็นส่วนตัวได้ เฮ้ย ก๋ง เริ่ม ก๋งเวอร์ไปหรือเปล่าวะเนี่ยนะไม่เวอร์เด็ดขาดนะ พิสูจน์ได้ด้วยผล ที่ตามมาคือ พระพรจาก โลกมิติที่ 5 จะค่อยๆหลั่งไหลเข้าสู่เราที่อยู่ในโลกมิติที่ 3 อย่างอัศจรรย์ ไปลองดู บาย